เอาละทุกคนก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะสวัสดีนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้ผมเป็นคลิปสอนอ่าดนตรีครั้งแรกนะครับ ก็เนื่องจากว่าการ cover เพลงเหงาเกินไปนะครับ อาของผมนั่นเองเนี่ยซึ่งปล่อยไปสดๆร้อนๆเลยเนี่ย มีคนมาขอว่าช่วยสอน intro หน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะทำทั้งสองคลิปเลยนะ เนื่องจากว่า ทั้ง intro ที่ผมเล่นใน cover นะครับ แล้วก็ intro ที่เป็นเพลงจริงที่ผมเคย cover ไปนะครับ ซึ่งมันก็มีคนมาขอเหมือนกันแต่นั่นก็มันก็หลายปีแล้ว ผมก็ลืมทำนะครับอ่ะ ไหนก็มีโอกาสเลยจะทำให้สองคลิปเลยนะครับ ทั้ง intro ที่เป็น original แล้วก็ intro ที่ผมเอามา cover ซึ่งไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงแน่นอนนะผม โอเค มาเริ่มกันเลยครับผม มาแล้วครับผมมาสอนกันเลยนะครับ โอเค อย่างแรกผมโน้ตตัวแรกเนี่ยจะเริ่มที่ สายที่ห้าผมช่องที่ห้า นี่หนึ่งรอบนะครับหนึ่งแล้วก็สายที่สี่ครับผมช่องที่ เจ็ดนะครับอ่าตรงนี้ ตีสองรอบนะครับตื้อตื้อ ก็จะเป็น อ่าตื้อตื้อตื้อ ก็เราจะขยับมาที่ช่องที่สี่นะครับสายที่สี่เหมือนกัน อ่าก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะมาเล่นซ้ำตรง ช่องที่ เจ็ดนะครับ สายที่สี่รอบหนึ่งปึ๊บก็กลับไปช่องที่สี่สายที่สี่ปืออ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าจะเป็นการซ้ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าสายที่สามนะครับ ช่องที่หกนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นสายที่สามช่องที่เจ็ดนะครับ อ่ามีการเขย่าสายด้วยนะครับอ่าแต่ในเพลงจริงนะครับจะมีการสไลด์นะครับ อย่างนี้อย่างนี้จะเป็นการที่ดีด ช่องช่องที่สามช่องที่หกนะครับ สายที่สามหนึ่งที แล้วก็ดีดซ้ำอีกทีนึง แล้วก็หลังจากดีดซ้ำก็ให้สไลด์ไปที่ช่องที่เจ็ดนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ดีดหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตื้อ ตื้ออ่ารอบที่สองจะเป็นการดีดปุ๊บ แล้วก็สไลด์ไปนะครับ ช่องที่เจ็ดจะเป็นอย่างนี้ทั้งเพลงนะครับ เอ้ย ชุดแรกนะจะเป็นอย่างนี้ อ่า ได้ชุดแรกแล้วนะครับ อ่ะ อีกรอบนึงนะพร้อมกัน หนึ่ง สอง อ่าง่ายๆใช่ครับ basic เลย แล้วก็ต่อไป ท่อนตืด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 อันนั้นนะครับ จะเป็นการดีดสายที่เจ็ดนะครับเอ้ยทุยไม่ใช่ขอโทษครับช่องที่เจ็ดนะครับ อ่าสายที่สามนะครับ สลับกับช่องที่ หกสายที่สามเหมือนกันนะครับ จะเป็นอย่างนี้ สองรอบนะครับ ตืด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 อ่าอีกรอบนะ เจ็ดหกเจ็ดหก อ่า อย่างนี้นะ อ่าแล้วก็จะไป อ่าสายที่ สี่นะครับช่องที่เจ็ดนะครับหลังจากที่ตืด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 เนี่ยจะเป็นจะเป็นอ่าชุดที่สองจะเป็นอย่างนี้ อ่าหนึ่งเอ้ยเจ็ดหกเจ็ดหกตึงอ่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราจะเลื่อนไปที่ อ่าสายที่สามนะครับช่องที่สี่ ปึ๊บ นี่ สายที่สามช่องที่สี่นะครับหนึ่งรอบ ตึง แล้วก็กลับมาที่สายที่สามช่องที่เจ็ดนะครับ อ่าแล้วก็ดีดสลับกับ สายที่สี่นะครับช่องที่เจ็ดเหมือนกันจะเป็นอย่างนี้ อ่าตืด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  อ่าทั้งชุดนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอีกรอบนะครับอีกรอบดูด้วยกันหนึ่งสอง อ่าประมาณนี้ง่ายๆอ่ะต่อไป จะเป็นการเล่นถอยหลังไปนะครับอ่ะจะเป็นการเล่นตรงนี้หลังจาก หลังจาก หลังจากเล่นอย่างนี้ครับหลังจากเล่นอย่างนี้ หลังจากตืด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  แล้วก็จะเป็นหลังจากตือรอบนี้นะครับจะเป็นการเลื่อนไป อ่ะจากนี้ไปสองช่องหนึ่งสองอ่า ดีดหนึ่งรอบอ่าก็จะเป็นสายที่สี่นะครับช่องที่ห้าหนึ่งรอบ แล้วก็สายที่สี่ช่องที่ช่องที่สี่หนึ่งรอบ นะครับ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้ เอ้ยขอโทษครับ เออตืด อ่าจะเป็นอย่างนี้ อ่าลองมาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ พร้อมกันหนึ่งสอง อ่าก็จะเป็น เอาอีกรอบนะอีกรอบนะ อืม อ่าประมาณนี้ อ่าแล้วก็ต่อไปฟังดีนะครับอาจจะยากนิดนึง อ่าจะเป็นการที่ <laughs> ยากนิดนึงนะมือใหม่อ่ะจะเป็นสายที่ห้านะครับช่องที่ห้าสไลด์ไปนะครับดีรอบเดียวแล้วสไลด์เลยนะครับไปสายที่ห้าช่องที่เอ่อช่องที่เท่าไหร่นะช่องที่เจ็ดนะครับจะเป็นอย่างนี้ เอ้ยโทษด้วยครับ อ่าจะเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะขอใช้ใช้นิ้วกลาง อย่างนี้นะ รอบเดียวนะครับสไลด์ปุ๊บเลยนะครับอย่าอย่างนี้ มันจะได้สองโน้ตไปเลยนะครับเอาโน้ตเดียวปุ๊บ อ่านะครับอย่างนี้ สไลด์ปุ๊บเลย อ่ะ ลองฝึกกันดูเนาะอ่ะ ชุดนี้อันนี้ก็จบชุดชุดที่สองเลยนะครับจะมีทั้งหมดสามชุดเนาะหลักๆสี่ประมาณสาม สามถึงสี่นะครับ อ่ะชุดที่สองจะเป็นอย่างนี้เล่นพร้อมกันใหม่หมดเลยนะครับเอาหนึ่งสอง อ่าเอาอีกรอบนะครับหนึ่งสอง อ่าประมาณนี้ชุดที่สองนะครับอ่าทุกคนมาอยู่ที่ชุดที่สามนะครับอ่ะจะเป็นเหมือนกับชุดแรกเลย มันจะมีโครงเหมือนกับชุดแรกนะครับช่วงโครงเฉพาะช่วงแรกนะ จะเป็นอย่างนี้ อ่าถึงตัวนี้นะครับคือเหมือนชุดแรกเลย อ่าแต่ว่าชุดที่สามนี้จะต่างตรงที่การเล่นจากจากอย่างนี้ใช่ไหมจะเปลี่ยนเป็นการเล่นแบบนี้ อ่าก็ มามาดูกันชัดๆนะครับก็คือ สายที่สามนะครับช่องที่หกสไลด์ไปที่สายที่สามช่องที่เจ็ดนะครับดีดทีนึงแล้วสไลด์ แล้วก็เจ็ดไปหกนะครับดีดทีนึงแล้วก็สไลด์กลับ หก หกไปเจ็ดอีกรอบนึงจะเป็นหกไปเจ็ดสองรอบแล้วก็เจ็ดมากลับมาหกหนึ่งรอบนะครับจะเป็นแล้วก็สไลด์ไปเหมือนเดิมดีดทีนึงแล้วก็สไลด์ อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หกเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ด ก็คือการสไลด์ไปสไลด์มานะครับก็คืออย่างนี้ อ่าลองมาทำพร้อมกันนะครับหนึ่งสอง อ่าอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ครับหลังหลังจากที่เราเล่นอ่าสไลด์ไปสไลด์กลับนะครับ อ่าต่อไปเราจะเล่นดีดตัวนี้ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับดีดอ่าทางด้านของสายที่สามนะช่องที่เจ็ด อ่าแล้วก็มาที่สายที่สามช่องที่เก้านะครับ หนึ่งที่ อย่างนี้จะเป็นอย่างนี้เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสไลด์อีกรอบเจ็ดเก้าแล้วก็ ดูนะครับสายที่สองนะครับช่องที่หกนะครับ ดีดทีนึงก็สไลด์มาที่สายที่สายที่สองช่องที่ เจ็ดนะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ช่องที่หกนะ อันนี้ช่องที่หก สไลด์ไปเจ็ด เหมือนเดิมเลยดีดทีนึงแล้วก็สไลด์นะครับ อ่า ชุดนี้ก็จะเป็น อ่า ตืดตืดสไลด์ อ่า โอเค แล้วก็สไลด์อีกทีหนึ่งจะเป็น ต่อไปนะครับ จะเป็นการสไลด์จากสายที่อ่าสายที่สามนะครับ ช่องที่ ช่องที่เจ็ด ไปช่องที่สายที่สามช่องที่เก้านะครับ จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ อ่า เจ็ดไปเก้านะครับ อ่ะ ชุดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ เอาใหม่นะครับ อีกรอบนึง อ่า แล้วก็ดีดสายที่สามช่องที่เจ็ดซ้ำอีกรอบนึง อ่า ก็จะจบนะครับ ชุดที่สอง ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นรวมๆกันก่อนนะครับ ชุดที่สองอาจจะเป็นอย่างนี้ ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่ตื้อๆๆๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันอีกทีนะครับ ชุดที่สามนะครับต่อไปผมชุดที่สี่ชุดสุดท้ายนะครับ อันนี้จะง่ายๆและผ่อนคลายนะครับ อ่ะ จะเป็นการจากตั้งจากเมื่อกี้นะครับ ก็จะเป็น ตื้อตื้อตื้อจบที่สายที่สามช่องที่หกนะครับ อ่ะ ต่อไปเราจะถอยหลังไปอีกสี่ สามเส้นนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สามนะครับ ก็จะเป็นสายที่สามช่องที่สี่นะครับ ดีหนึ่งที่จากอันนี้นะครับมาก็จะเป็นอย่างนี้อ่า อย่างนี้ จากสไลด์มาปึ๊บ นี่ สายที่สามช่องที่เจ็ด ถอยหลังไป สายที่สามช่องที่สี่นะครับ หนึ่งรอบ แล้วก็สายที่สี่นะครับ ช่องที่เจ็ด หนึ่งรอบ อ่า นะครับ จะเป็นก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ต่อไปครับผมจะเป็นสายที่ อ่า สายที่ห้านะครับ ช่องที่ห้านะครับ อ๋อ ดีสองทีนะครับ สายที่ห้า ตือตือ ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า อ่า ตือตือนะครับ จากสายที่สี่นะครับ ช่องที่เจ็ดนะครับ มาสายที่ห้า ช่องที่ห้า สองรอบนะครับ แล้วก็ อ่า จากการดีดนี้สองรอบนะครับ ก็จะเป็น อ่า สายที่ห้า สายที่สี่นะครับ ช่องที่ห้า หนึ่งรอบ แล้วก็สายที่สี่ ช่องที่สี่นะครับ หนึ่งรอบ แล้วก็สายที่ห้า ช่องที่ห้า อีกหนึ่งรอบ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นหนึ่งสอง อ่าสลับกันแล้วก็ จากสายที่สี่นะครับช่องที่เอ้ยสายที่ถูกและสายที่สี่ช่องที่ห้านะครับสไลด์มาที่สายที่สี่ช่องที่เจ็ดนะครับ อ่าสไลด์มานะครับช่องที่สี่เอ้ยช่องที่สี่ช่องที่ห้าครับผมมาช่องที่เจ็ด อ่าอย่างนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าดีดที่หนึ่งก่อนนะ ตื้อตื้อดีด สไลด์อ่า แล้วก็ อันสุดท้ายนะครับก็คือสายที่สามนะครับช่องที่ หกนะครับ ตัวนี้ ดีทีนึงนะครับดีทีเดียวแล้วก็สไลด์ไปทางด้านของอ่าสายที่ สายที่สามนะครับช่องที่เจ็ดนั่นเองนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า แค่สไลด์พอนะครับประมาณนี้ ง่ายมากนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่นชุดที่สามอีกทีนึงนะครับอ่ะมันก็ต่อๆกันเนาะ หลังจากสไลด์นะครับ อ่าประมาณนี้อีกรอบนะครับจากตั้งแต่สไลด์นะ อ่าประมาณนี้นะครับง่ายๆมากนะครับลองไปเล่นกันดูเนาะเผื่อแบบชอบนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นพร้อมกันอีกทีนะครับอ่าแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปเล่นตามเพลงจริงกันด้วยกันนะครับพร้อมๆกันนะโอเค
เป็นอีกวันที่ฉันต้องตื่น
ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนในคลิปนี้นะครับก็ มาสอนคร่าวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้เพลงจริง original ไว้จะมาสอนอีกทีนะครับอันนี้สอนแบบ intro เพลงที่ cover ไว้ก่อนนะครับโอเคหวังทุกคนจะชอบนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับนี่นะครับตรงนี้เลยนะนี่โอเคไว้เจอกันใหม่นะครับ